เป็นไรวะห่อเหี่ยวแต่เช้าเลย
คือฉันทะเลาะกับฟ้าอีกแล้วอะดิ
ก็ปกติปะวะฉันเห็นแกคบกันมา10 ปีอ่ะก็ทะเลาะกันทุกวัน
แต่ฉันทนไม่ไหวแล้วเว้ยพอคบมา10 ปีนี่แหละเบื่อจะตายอยู่แล้ว คนอะไรไม่รู้จู้จี้ขี้บ่นฉันจะบอกเลิกฟ้าให้ได้และจะหาแฟนใหม่ในบริษัทนี่แหละ
แกจะเอาแบบนั้นจริงๆเหรอวะ
ก็เออดิวะเดี๋ยวฉันโทรนัดเลย
ฉันเจออะไรแต่เช้าวะเนี่ย
ไอ้ มีอะไรเหรอ เรียกฟ้ามาที่ออฟฟิศทำไม
ไอมีเรื่องอยากจะคุยด้วยอ่ะมานี่หน่อยสิ
ระวังหมาหลุดครับ
ออกไปนะออกไปอย่าเข้ามาออกไปออกไป
ฟ้า
ค่อยๆนั่งนะฟ้า โหเจ็บแย่เลยอ่ะพรุ่งนี้จะไปทำงานไหวไหมเนี่ย
น่าจะไม่ไหวอ่ะยังปวดอยู่เลย
พรุ่งนี้ฟ้าก็พักก่อนเถอะรอให้แผลดีขึ้นก่อน
ขอบใจไอซ์มากนะเออว่าแต่เมื่อตอนกลางวันอ่ะที่นัดฟ้าไปมีอะไรเหรอ
อ๋อเรื่องนั้น ฟ้าต้องมาซวยเพราะฉันแท้ๆถ้าบอกเลิกตอนนี้ฉันต้องเลวมากแน่ๆ ไม่มีอะไรหรอกไอ้แค่อยากชวนฟ้ามากินข้าวแถวออฟฟิศเฉย
อืมข้าวหลังบอกกันดีๆก็ได้ไม่เห็นต้องทำตัวลับๆล่อๆเลยนึกว่ามีอะไรซะอีก
ๆได้คราวหลังไอ้จะบอกตรงๆนะ เรื่องมันก็เป็นแบบนี้แหละ
สรุปที่ไม่ได้บอกเลิกเนี่ยเพราะโดนหมากัดใช่ปะ
ขำมาแล้ววะซีเรียสนะเว้ย ขนาดจะออกมากินข้าวกับแกนะฟ้ายังบ่นไม่เลิกเลยน่าเบื่อ
ฉันว่านะแกอะใจเย็นๆแล้วก็ลองคุยกันดีกว่าไหม
ไม่ยงไม่เย็นเลยเว้ยฉันจะเลิกกับฟ้าให้ได้
แล้วครั้งนี้เนี่ยแกคิดว่าแกจะเลิกได้จริงๆใช่ไหม
ต้องได้ดิวะ
แล้วแกจะบอกเลิกยังไงอยู่ๆแกจะเดินไปบอกเลิกเฉยๆมันไม่ได้นะเว้ย
เออก็เหมือนที่แกพูดแหละจะบอกเลิกเฉยๆมันก็แปลก
เอางี้ดิ แกก็ทำให้ฟ้าบอกเลิกแกเองไง
ยังไงวะ
อ่ะดื่มให้เยอะเลยแล้วก็ทำตัวขี้เมาเข้าไว้ผู้หญิงนะเขาไม่ชอบผู้ชายขี้เมาหรอกนะ
เออว่ะแกนี่โคตรอัจฉริยะเลย <laughs> เจ๋งเจ๋ง มาชน เอ้ย
เดี๋ยวฉันจะอาละวาดให้เละเลย ฟ้าทนฉันไม่ได้แน่
เฮ้ย
นี่กินหรืออาบเนี่ยกลิ่นหึงขนาดนี้
เอาเลย ตอนนี้แหละ บอกเลิกฉันเลยสิ
โอ้โอ้เจ็บฟ้าเจ็บเจ็บ
บอกกี่รอบแล้วว่าให้กินแค่พอดี ปล่อยให้ไปกินทีไรเป็นแบบนี้ทุกทีที่หลังไม่ต้องไปแล้วนะ
โอ้ย บ่นอยู่ได้ทนไม่ไหวแล้วเว้ย
ทำไมฮะทนไม่ไหวแล้วมันจะทำไม
นี่แหละ บอกเลิกไปเลย เวลาของฉันมาถึงแล้ว
ฉันว่า
นี่ก็ดื่มสุดทุกงานเลย กลับมาสภาพนี้ทุกที เดินอย่างเซแต่ก็ซ่าไปทั่วฉันละกลัวไปมีเรื่องกับคนอื่นจริงๆเลย ฉันก็ไม่อยากจะบ่นหรอกนะ แต่เลิกทำให้เป็นห่วงสักทีได้ไหมเนี่ย
เห็นดูแลดีนะเนี่ย เลยใจอ่อน ไว้ค่อยบอกเลิกวันหลังละกัน
แกขำดังเกินไปแล้วนะเว้ย
แผนกำลังจะสำเร็จแล้วเนี่ยดันมาน็อกนาทีสุดท้าย เฮ้ย
ก็เออดิฉันน่ะโคตรเซ็ง
ฉันว่านะยังไงแกกับฟ้าก็ไม่เลิกกันหรอกดวงแกสองคนน่ะผูกพันกันจนเหมือนจะเป็นพรหมลิขิตแล้วมั้ง
ผมลิขิตอะไรล่ะแบบนี้เขาเรียกว่าเวรกรรมชัดๆ
พี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เฮ้ยคนนั้นใครวะ
นั่นน้องอุ้มพนักงานใหม่แผนกบัญชีอ่ะ
คนนี้สิวะถึงเรียกว่าพรหมลิขิต
นี่คงลิขิตอะไรแกจะมองใครอ่ะเกรงใจแฟนที่บ้านบ้างนี่แกยังไม่เลิกกับฟ้าเลยนะ
เออก็จริง ฉันคิดออกแล้วว่าจะเอาเหตุผลอะไรมาบอกเลิกฟ้า
เหตุผลอะไรวะ
ฉันจะบอกฟ้าว่าฉันชอบคนใหม่แล้วเป็นไงดีไหม
แผนนี้เนี่ยฉันไม่เกี่ยวนะเว้ย
ครั้งนี้นะฉันจะเลิกจริงๆแน่เบื่อจะแย่อยู่แล้วอยากเริ่มต้นใหม่สักทีโว้ย
นี่แกคิดว่าจะเลิกได้จริงเหรอวะ
จริงดิเดี๋ยวพรุ่งนี้นะฉันจะมาแบบโสดสนิทให้ดู
ช่วยด้วยช่วยด้วยค่ะมีคนเอากระเป๋าฉันไปโจรมันขโมยกระเป๋าฉันไปช่วยด้วยค่ะ
โอ้ย
เฮ้ย ระวังหน่อยดิวะ คนกำลังรีบ
เออขอโทษครับพี่
นี่กระเป๋าฟ้านี่
เฮ้ยกระเป๋าฉันเว้ย
เฮ้ย นี่มันกระเป๋าแฟนฉัน แกเอามาได้ไงเนี่ย เฮ้ย ปล่อย โอ้ย
ไอ้ นี่ไอ้จับโจรเองเลยเหรอ แฟนฟ้าเก่งที่สุดเลย
ผู้ชายคนนั้นเขาตามจับโจรให้แฟนด้วยอ่ะเท่สุดๆเลย
นั่นสิแมนสุดๆไปเลยอ่ะได้แฟนดีๆอย่างเงี้ยน่าอิจฉาเนอะ
ตลกเนาะ เวลาไอ้นัดฟ้าออกมาข้างนอกทีไร เจอเรื่องแบบนี้ตลอดเลย เออ แล้ววันนี้ไอ้นัดฟ้าออกมาทำไมอ่ะ อย่าบอกนะว่ามีเซอร์ไพรส์
คือ ใช่ ไอจะพาฟ้ามาฉลอง ฉลองอะไรดีวะ
ขอบคุณนะ ที่ยังจำได้อยู่
จำได้
ฟ้าไม่คิดเลยอะว่าไอจะจำวันครบรอบของเราได้ด้วย
อ๋อ ใช่ วันสำคัญแบบเนี้ยไอจะลืมได้ไงล่ะ
ฟ้ารักไอนะ
ไอก็รักฟ้าเหมือนกันนะ ทำอะไรเนี่ยฟ้า
ไอซ์ เอาจริงๆไหมฟ้ามีเรื่องคาใจอะ ฟ้าว่าจริงๆเราก็คบกันมาจะ10 ปีแล้วนะ ฟ้าว่ามันถึงเวลาแล้วแหละที่เราจะ
เอาวะ จู่ๆจังหวะแบบนี้ก็มา หรือว่าฟ้าก็อยากบอกเลิกฉัน มันถึงเวลาที่จะ
แต่งงานกันได้แล้ว
ฮะ
เมื่อไหร่ไอซ์จะขอฟ้าแต่งงานสักทีอะ เพื่อนๆแต่งงานกันหมดแล้วเหลือแต่ฟ้าเนี่ย
นั่นสิเนาะ มันคงถึงเวลาแล้วแหละ มันมาถึงขั้นนี้ได้ไงวะเนี่ย ไอ้นัทแกว่าฉันเอาไงดีวะ
ก็แต่งๆไปเถอะวะคบกันมา10 ปีแล้วนะเว้ยมาเลิกกันตอนเนี้ยฉันเสียดายเวลาแทนอะ
ไม่เอาเว้ย ฉันอยากโสด อยากเริ่มต้นกับคนใหม่ เช่นน้องอุ้มคนสวยคนนั้นน่ะ
น้องอุ้มเนี่ยนะ แต่น้องเขาเพิ่งคบไก่กันไปนะเว้ย
เอา นี่ฉันโดนแย่งไปเหรอวะเนี่ย
แย่งอะไรวะน้องเขาไม่เคยเป็นของแกด้วยซ้ำ
ทำไมแกต้องคอยขัดฉันด้วยวะ
เอ้าก็ฉันพูดความจริงนี่
ไม่รู้แหละ วันนี้ฉันต้องเลิกให้ได้ ถ้าช้ากว่านี้นะ มีหวังได้แต่งจริงๆแน่
แล้วมันจะมาถามทำไมวะ
อ้าวน้องฟ้า จำพี่ได้ไหม
อ๋อ พี่เป้ สวัสดีค่ะ
จะว่าไปตั้งแต่เรียนจบเราก็ยังไม่เคยเจอกันเลยเนาะ ฟ้ายังสวยเหมือนเดิมเลยนะ ถึงไม่ได้เจอกันพี่ยังคิดถึงฟ้าเหมือนเดิม
คือพี่เป้คะ ฟ้ามี
พี่ยังรู้สึกดีกับฟ้าอยู่นะ ถ้าฟ้ายังไม่มีใครเรามา
ผมว่าพี่อย่าพยายามเลย ฟ้าเขามีแฟนอยู่แล้วครับ
นี่ ฟ้ากับมันยังไม่เลิกกันอีกเหรอ
ยังไม่เลิกเว้ย และไม่คิดจะเลิกด้วย แต่อีกสักพักจากแฟนจะเปลี่ยนเป็นสถานะอื่นแล้ว
อ๋อพวกแกจะเลิกกัน
ฟ้า แต่งงานกันนะ เมื่อก่อนเป็นแค่แฟน แต่ตอนนี้เป็นว่าที่สามีแล้วครับ ไม่นะ นี่ฉันทำอะไรลงไปเนี่ย
เป็นไงบ้างครับ คุณพ่อไอซ์
ก็สภาพอย่างที่เห็นนี่แหละ ร้องทั้งวัน ไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลย
อ่ะฟ้า ของรับขวัญหลาน
ขอบใจมากนะ เดี๋ยวฉันไปเอาน้ำให้
ตั้งแต่แกแต่งงานกันเนี่ย แกทะเลาะกันน้อยลงมากเลยนะ
อืม ก็จริง แต่ฉันยังไม่ล้มเลิกแผนนั้นหรอกนะ
แผนอะไรของแก นี่ แกยังไม่เลิกคิดเรื่องที่จะเลิกกับฟ้าอีกเหรอ
ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่นเว้ย โอ้นอนนะครับคนเก่งนอนนะ
นี่ไง พูดอะไรแล้วไม่เกรงใจลูก ยังไงแกก็หนีฟ้ากับลูกไม่พ้นหรอก
ต้องพ้นดิวะ
ไอ้ทำไมลูกร้องอ่ะ เอานมให้ลูกกินสิ
จ้า โอ้ไม่ร้องนะครับคนเก่ง พ่อไม่ไปไหนแล้ว จะอยู่กับหนูกับแม่นี่แหละครับ
โหเพื่อนเอ้ย ไปไหนไม่รอดแล้วเนี่ย